ไม่ต้องไปตามหากันให้เหนื่อยอีกต่อไป เพราะตอนนี้สินค้าดีๆจาก italisia ผู้นำเข้าเครื่องดื่มชื่อดังเขามีวางขายใน Tops Supermarket กันแล้ว ไม่ว่าจะเป็น San Benedetto น้ำแร่คุณภาพ นม Plantbase Orasi ที่รสชาติละมุน กาแฟแบบแคปซูลหรือแบบ instant ของ illy เรียกว่ามีมาให้เลือกแบบครบจบทุกความต้องการกันเลย
มาเที่ยวกันวันนี้พาทุกคนมาเดินช็อปกันที่ Tops Food Hall สาขาเซ็นทรัลชิดลม ตอนนี้เขาจัดงานในธีม Discover Italia ที่มีสินค้าจากอิตาลีมาให้เลือกมากกว่า 2,500 รายการ และสายตาก็เหลือบไปเห็นบูธของ illy ที่พวกเราเคยไปทำเวิร์กช็อปกันมา คือดีใจมากที่เจอ เพราะว่าติดใจในรสชาติของกาแฟและเครื่องดื่มเขาแบบสุดๆ
ภายในบูธเขาก็มีสินค้าจาก italisia ให้เลือกช็อปกันหลายรายการเลย และความ special คือ
เขามีพนักงานมาทำกาแฟให้ชิมฟรีกันด้วย อันนี้เป็นกาแฟจากแคปซูลรอแป๊บเดียวกาแฟหอมๆก็ออกมาแล้ว ผสมนมอีกหน่อยก็ได้เป็นลาเต้แล้วค่ะทุกคนอร่อยมาก
ในส่วนของกาแฟตัว instant นี่ก็ดีงาม แค่เอามาชงกับน้ำร้อน
ใส่เลมอนและน้ำผึ้งไปหน่อย แค่นี้ก็ได้ black coffee honey lemon หอมๆมาดื่มแล้วค่ะทุกคน
ง่ายด้วยอร่อยด้วยควรมีติดบ้านจริง
และพิเศษมากตอนนี้ illy มีโปรลดสูงสุดถึง 20%ที่ท็อปทุกสาขานะครับ งานจะมีถึงแค่วันที่ 10 มิถุนายนนี้เท่านั้น ใครอยากมาลิ้มลองกาแฟและเครื่องดื่มจากอิตาลีที่รสชาติดีระดับพรีเมียมแบบนี้ แนะนำให้รีบมาที่บูธ illy by italisia ที่ Tops Food Hall เซ็นทรัลชิดลมก็ได้เลยนะครับ
ๆมาทานมาเที่ยวกันเยอะๆนะ
บ๊ายบาย